เพราะว่าไม่ได้ส่งมาสองปีแล้ว รุ่นรุ่นนิยมเลยรุ่นพิมพ์นิยม ก็จะแกะหมูป่าแกะอะไรเงี้ย
แล้วของเว เวีย โอ้ดี
แกะขายกันเท่าไหร่
ผมยังไม่ได้ขายอ๋อยังนะ
ร้อยแปดสิบ
อ๋อร้อยแปดได้ นกเสื้อประชาสัมพันธ์
ร้อยแปดสิบยูโร
ยูโร
ก็คือใส่ข้าวเหนียว เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักนะฮะ เป็นหัว เพราะดั้งเดิมนะ เดี๋ยวนี้เขาใช้หัวทางอีสานไปหมดแล้ว
มีมีครับผมเป็นอนุรักษ์ปลา
อันนี้เด็กที่ใช้เวลานานไหมครับ ประมาณกี่เดือน สองเดือน แล้วก็เท่าไหร่ ป้าครับ อันนี้ ชำนาญมาทำมากี่ปีแล้วครับป้าครับยาย ประมาณกี่ปีแล้วครับ
หัวเป็นมังกรใช่ไหม
ใช่ใช่
เขาเรียกตัวโตไหม
สีทองนี่มันเด่น
ครับครับ ใส่ทองก็เลยดูใหญ่
มันเด่น
เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่ง
บอกบอกเลยถ้าผมเมย์บอกบอกนะ แล้วตรวจแล้วเมย์มีรูปอยู่อ่ะ
มี
อ๋อต้องเห็นตอนใช้
มีมีครับเพราะว่าที่นี่จะเต็มเลยแต่มี วันนี้ตัดแค่นี้น่าจะหล่อนะ จับไปหน่อยไม่ค่อยหล่อ
ไม่แพง
เพราะ ทองขวดขนาดนี้
ดูมีราคามากเลยอ่ะ จะดูมีราคามากเลย
ใส่ทองมันจะดูแบบ
ใช่ครับมันเป็นจะลงเป็นจะลงจะแพงเป็นจะลงก็ลง
ได้ได้ได้ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่รีบนะครับไม่รีบ
ล้างเห็นล้างเนาะ
ยายครับ ได้ยินเนาะได้ยินเบาๆเนาะ อันนี้เป็นหลาน
กินข้าวแล้วยังครับ
โอ้ยเอายายขอบคุณนะยายไว้ เก็บยายไว้เนาะ แล้วก็มีนี่ตัวนะ
ให้ด้วยนี่ผ้าห่มนะครับผ้าห่มนะ ผบผบผ้าห่ม
ได้เลยครับ ยายยายพักผ่อนนะครับยายครับ
ยายขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณนะ
ลุงสวัสดีครับ
หูไม่ดีครับ
นี่ผ้าห่มนะครับ อันนี้คือผบนะครับได้ยินหรอได้ยิน
แม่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  อันนี้เป็นข้าวสารอาหารแห้งเนาะเผื่อได้กินเนาะมีผ้าห่มแล้วมีแมส นี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตัดออก
เออไฟออกไฟออก
เออ เก่งเก่งเก่ง อันนี้ไปซื้อขนมแน่ซื้อขนมแน่
ครับ
โอ้เด็กอุ้มเรื่องนะฮะ